สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้รถของเรานี่ รถของเรา
รถของอาเจเหรอเนี่ยเหรอ สีอะไรเนี่ย
สีเหลือง
ฮะ สีอะไร What color
ค่ะเลย
สีเขียว อืมสีก็ไม่รู้ อันนี้สีเหลือง นี่เหลืองส้ม
สี สีส้ม
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรคะ
เหลืองเหลืองค่ะ
ลูกไก่ อันนี้สีอะไรคะ
ลูกไก่
สีอะไร
พอ
อ๋อพอแล้วเหรอ สิพ่อไว้ตื่นเช้ามากกับมันยากเถอะเนาะ เมื่อคืนก็ให้กินมาม่า
บายค่ะบายค่ะ
บายครับ เธอไปกินข้าวกันไหม เราไป
บาย
เราไปเที่ยวกันไหมเธอ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ไปเที่ยวกันนะคะ โอ๊ยสิมาขากันเด้ อย่าฆ่าฉันสิ ฉันกลัวแล้ว ยอมแพ้ค่ะ
กวาดบ้านค่ะ ดูบ้านฝุ่นค่ะ
กวาดบ้านถูบ้านนะคะเธอ รดน้ำต้นไม้หรือยังคะ
บ้านมาเสร็จแล้วค่ะแยกตู่บ้านค่ะ
รด แล้วถูบ้านค่ะ เก่งค่ะ เก็บผ้ากันด้วยนะคะ พับผ้าให้เรียบร้อยนะคะเธอ ได้ยินไหมคะ
เราสะอาดเลยค่ะ
เหรอคะ
และค่ะ
กูดไนท์นะเธอ กวาดบ้านถูบ้านเสร็จแล้วก็นอนได้แล้วเธอ
นอนสักค่ะ อาแม่ตื่นเช้าค่ะ
ตื่นแล้วเหรอคะ
ไม่ค่ะ บายค่ะบายค่ะ